สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวจะพาทุกคนไปเที่ยว ร้านสวนหลังบ้าน ที่ตั้งอยู่ตำบลเจริญเมืองอำเภอพานจังหวัดเชียงราย เป็นร้านคาเฟ่สไตล์น่ารักน่ารัก ซึ่งนอกร้านจะมีโต๊ะมากเพียงพอให้กับลูกค้าได้นั่ง เพื่อรับประทานอาหารหรือนั่งพูดคุยกัน ระหว่างนั่งชิล มีอาหาร เครื่องดื่ม ของทานเล่น ให้ทุกท่านสามารถเลือกชิมได้ ส่วนภายในร้านจะมีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่าย และมีโต๊ะสำหรับให้ลูกค้าได้มานั่งทำงาน ส่วนบริเวณรอบๆ ก็สวยไม่แพ้กันเลย มีทุ่งหญ้าและภูเขาดูไปแล้วผ่อนคลายสุดๆเลย มีการเลี้ยงหมู เป็ด ไก่ และก็ปลา มีสะพานกลางน้ำ และทุ่งดอกทานตะวัน ให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน อยู่กับคนในครอบครัว ทุกคนอยากจะมาให้แนะนำมาช่วงเช้าและเย็นนะคะ เพราะว่าแดดมันดีมาก ถ่ายรูปออกมาก็จะสวย และไม่ร้อนด้วยค่ะ สามารถติดตามชมคลิปได้ที่ YouTube พาไปเที่ยว Facebook พาไปเที่ยว วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ